มาถึงบูธนิทรรศการภูมิพลังแผ่นดิน แผ่นดินนี้มีพลังนะครับ แก้มลิงหนองใหญ่นะฮะเหมือนเดิมครับ พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคลองหลวงครับปทุมธานีวันนี้ครับอยู่ที่นี่ครับไปหาคุณแหลมกันครับ มาจัดบูธได้สวยงามมากครับ นี่นะฮะเอาละครับ นี่คือคุณแหลมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เราอยู่ที่แก้มลิงหนองใหญ่นะครับ เป็นบูธที่คุณแหลมวิทยากรนะครับอยากได้เล่าให้เราฟังว่าที่มาที่ไปอย่างไรครับ
ครับ ครับก็แหลมนะครับมาในนามของพื้นที่โครงการพระราชดำริของหนองใหญ่นะครับ ที่จังหวัดชุมพรนะครับ แล้วก็ที่เรามาเชื่อมโยงกับที่หนองใหญ่คือของพื้นที่ของผมเองเนี่ยเป็นอยู่ป่าต้นน้ำเขาเรียกว่าป่าต้นน้ำพรุตาอ้ายนะครับ มีพื้นที่อยู่ สามร้อยแปดสิบสอง ไร่นะครับ ซึ่งในพื้นที่ตรงนี้ สามร้อยแปดสิบสอง ไร่เลี้ยงคนทั้งอำเภอปะทิวในโซนล่างทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งน้ำเพื่อบริโภคอุปโภค น้ำเพื่อการเกษตรนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ป่าต้นน้ำพรุตาอ้ายมีปัญหานะครับ ในส่วนของไฟไหม้นะครับ ครั้งล่าสุดเนี่ยโดนไฟไหม้เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ป่าต้นน้ำของเรา สามร้อย กว่าไร่เกิดความเสียหายทั้งหมด ชาวบ้านในพื้นที่นะครับ ก็ได้มาร่วมกันฟื้นฟูปรับปรุงระบบนิเวศจนตอนนี้ป่าของเราเริ่มมามีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นที่ว่ามีความสมบูรณ์สุดที่สุดคืออ่าของป่าต้นน้ำพรุตาอ้ายเนี่ยเราถือว่ามีความโชคดีนะครับ ที่ว่าได้รับความอนุเคราะห์จากมูลนิธิอุทกพัฒน์ในสมเด็จพระราชูปถัมภ์นะครับ ของสมเด็จพระเทพเนี่ยที่มาสร้างฝายหินก่อนะครับ ในป่าต้นน้ำพรุตาอ้ายนะครับ ซึ่งฝายตัวนี้เนี่ยสามารถดันน้ำขึ้นไปในพื้นที่สูงนะครับ ประมาณ แปดร้อย เมตรนะครับ เพื่ออะไรนะครับหนึ่งก็คือการชะลอน้ำกักเก็บน้ำเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นในดินนะครับ มีการดักตะกอนดิน ฟื้นฟูระบบนิเวศ ลดการเกิดภัยจากธรรมชาตินะครับ แล้วก็เป็นแหล่งอาหารและรายได้ของคนในพื้นที่ในป่าต้นน้ำนะครับ หลังจากที่เรามีฝายตัวนี้มาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เราก่อสร้างเสร็จประมาณเดือนสิงหาคมนะครับ ผลที่ตามมาก็คือว่าในหน้าแล้งเนี่ยพื้นที่ปลายน้ำเนี่ยของอ่าประมาณหมู่สามนะครับหมู่บ้านเกาะเสม็ดเนี่ยไม่เคยที่ว่าจะทำการเกษตรได้เลยนะครับ ตั้งแต่ปี หกหนึ่ง หกสอง และก็หกสาม ปัจจุบันเนี่ยพื้นที่ท้ายน้ำเกาะเสม็ดเนี่ยสามารถที่จะปลูกฟักทองนะครับ แล้วก็ข้าวเหลืองบะทิวเป็นสตอรี่ของของอำเภอบะทิวของหมู่บ้านเกาะเสม็ดของท่านผู้ใหญ่สุนทรไผยานะครับ ทีนี้ขอย้อนกลับมาที่ป่าต้นน้ำอีกครั้งนะครับ เดิมป่าต้นน้ำพรุตาอ้ายเนี่ยเรามีพื้นที่อยู่ สามร้อยกว่าไร่เกือบสี่ร้อยไร่ เจอนะครับทางท่านผู้ใหญ่ถนอมจินดาพรหมนะครับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นในสมัยนั้น ก็ มีเขาเรียกว่าอะไรมีผู้บุกรุกเป็นนายทุนใหญ่ ทางผู้ใหญ่ถนอมจินดาพรหมก็ ไปเจรจาไกล่เกลี่ยจนว่าคนที่บุกรุกเจ้าละสี่สิบไร่ห้าสิบไร่มีการคืนพื้นที่หมดนะครับที่ว่าไม่คืนพื้นที่เลยก็ดำเนินคดีตามกฎหมายจนว่าปัจจุบันเนี่ยก็ คืนพื้นที่ให้กับทางราชการแล้วนะครับ ในป่าต้นน้ำของเราตรงนี้พื้นที่ในป่าของเราเรียกได้ว่ามีความอุดมสมบูรณ์ นะครับเต็มที่ก็ว่าได้นะครับทั้งสัตว์ป่า ไม้เบญจพรรณไม้ใหญ่ ต่างๆพวกนี้ เราเห็นด้วยสายตาเนี่ยมันสามารถตอบว่าระบบนิเวศของเราเริ่มจะกลับฟื้นคืนมาแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นที่น่าสังเกตว่า ในเดือนมีนาเมษาฤดูแล้งเนี่ยจะมีน้ำค่อยๆหยดออกจากรากไม้นะครับเป็นลำธารเล็กๆเล็กๆเล็กๆจนเป็นลำห้วยขนาดใหญ่เขาเรียกว่าป่าต้นน้ำเอ่อห้วยป่าต้นน้ำเนี่ย แล้วก็ถัดจากห้วยไปนะครับอันนี้คือผลพวงของฝายตัวนี้ถัดไปก็จะเป็นน้ำตกแก่งคอยนะครับเป็นน้ำตกชื่อดังของอำเภอปะทิวเป็นแห่งเดียวที่ว่ามีน้ำอยู่นะครับในพื้นที่ในช่วงเดือนเมษายนนะครับให้ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงมาพักผ่อนหย่อนใจและก็ทำกิจกรรมหลายๆกิจกรรมในพื้นที่นะครับของน้ำตกแก่งคอยซึ่งบริเวณน้ำตกแก่งคอยเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากนะครับบริษัทชุมพรฟาร์มนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่บางส่วนนะครับให้มาเอื้อประโยชน์กับชุมชนนะครับแล้วก็ บริษัท ซี พี ซี พี ที่ปะทิวนะครับก็มาช่วยสนับสนุนในส่วนของการปรับปรุงนะครับแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยทาง เจ้าหน้าที่ในส่วนของการดูแลป่าต้นน้ำเนี่ยเราก็ได้มีการเฝ้าระวังนะครับทั้งภัยธรรมชาติทั้ง ส่วนของการบุกรุกทำลาย ตอนนี้ก็มีผู้ใหญ่ใหม่คือผู้ใหญ่นุชนาสมตนนะครับก็ได้มา เดินตามแบบของผู้ใหญ่ถนอมจินดาพรหมเพื่อจะอนุรักษ์นะครับป่าต้นน้ำพรุตาอ้ายตัวนี้ให้อยู่ชั่วลูกชั่วหลานต่อไปครับประมาณนี้ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่แหนมครับ
ขอบคุณครับ
อ่าหวังว่าคงต้องไปดูในคลิปต่อไปนะครับ จะพาผู้ชมไปชมพลุตาอ้ายของจริงกันนะครับอ่าโอกาสต่อไปครับ จะได้ไปเยี่ยมชมป่าต้นน้ำนะครับ ที่มีการ บูรณะบูรณาการนะครับ ช่วยเหลือแก้ไขกันมา จนถึงปัจจุบันนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ